สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ ครั้งที่แล้วครับนักเรียนเรียนหัวข้อที่ 1 ไปเป็นเรื่องของ ประพจน์ครับ เป็นเรื่องของประพจน์ ซึ่งนักเรียนได้รู้จักความหมายของประพจน์ว่าประพจน์เป็นยังไงครับ ประพจน์ก็คือ เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่สามารถบอกได้ว่ามีค่าความจริงเป็นจริง หรือมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ แล้วก็นักเรียนได้เห็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าเราไปเจอคำถามคำสั่งคำขอร้องการอ้อนวอนคำอุทานสุภาษิตประโยคเปิด อะไรพวกนี้มันจะกลายเป็น มันจะไม่เป็นประพจน์ นะครับ ถ้าไปเจอคำพวกนี้เนาะ นี่คือความหมายที่นักเรียนได้เรียนไปในเรื่องของประพจน์ ทีนี้วันนี้ครับ เนื้อหาที่ 2 เลยก็คือเรื่องของการเชื่อมประพจน์ ไปดูครับว่าการเชื่อมประพจน์เป็นยังไงฮะ ในการเชื่อมประพจน์ครับนักเรียน มันจะมีอยู่ 4 แบบครับ แบบที่ 1 เชื่อมด้วยคำว่าและ เชื่อมด้วยคำว่าและ โดยและเนี่ยเครื่องหมายที่ใช้แทนก็คือตัว v แต่เป็นตัว v คว่ำครับ แบบที่ 2 เชื่อมด้วยคำว่าหรือ หรือนี่ก็คือตัว v นี่แหละครับ หรือแทนตัว v แบบที่ 3 ถ้าแล้วครับ แบบที่ 3 ถ้าแล้วใช้สัญลักษณ์ในการแทนก็คือลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือฮะ ถ้าชี้มาทางขวาไม่ใช่นะครับ ลูกศรต้องชี้ไปทางซ้ายมือ เขาเรียกว่าเครื่องหมายถ้าแล้ว แล้วก็แบบที่ 4 ครับก็คือ ก็ต่อเมื่อนะ ก็จะเป็นลูกศรสองฝั่งแบบนี้ ครับ การ ก็จะมีอยู่ 4 แบบเนาะมีและมีหรือมีถ้าแล้วแล้วก็ก็ต่อเมื่อ นะครับสองอันนี้นักเรียนไม่น่าจะงงเท่าไหร่นะถ้าแล้วกับก็ต่อเมื่อแต่นักเรียนจะไปงงตรงนี้ บางคนชอบเขียนสลับผิด ชอบสลับจำสลับกันนะฮะเขียนและเป็นหรือเขียนหรือเป็นและ โดยหาเทคนิคในการจำว่าและนี่ต้องชี้ขึ้นหรือต้องชี้ลงครับและชี้ขึ้นหรือชี้ลง ก็ไปหาเทคนิคในการจำกัน อ่ะทีนี้ เรามาดูครับ เรามาดูการเชื่อมประพจน์ด้วย คำว่าและก่อน โดยใช้เครื่องหมายและนะฮะ โอเค นักเรียนครับ นักเรียนดูตารางนี่นะนักเรียนดูตารางเนี่ย ถ้าเชื่อม ด้วยเครื่องหมายและ นะครับจะมีจริงเพียงหนึ่งกรณีนะครับจะมีจริงเพียงหนึ่งกรณี ก็คือกรณีแรกครับนี่ T และ T ในทางตรรกศาสตร์เขาจะใช้ T ตัวนี้แทนค่าความจริงเป็นจริง F แทนค่าความจริงเป็นเท็จโอเคไหมครับ ตัว P ตัว Q พวกนี้แทนประพจน์ โอเคนะ นี่คือข้อตกลงนะครับ T ก็คือค่าความจริงเป็นจริง F ค่าความจริงเป็นเท็จ โอเคนะครับ อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและจะมีจริงเพียงหนึ่งกรณีครับก็คือ T และ T ได้ T นอกนั้นเป็น F หมดเลยนะถ้ามี F โผล่มาเพียงแม้แต่1ตัวเนี่ยนะถ้าเชื่อมด้วยและนะก็จะกลายเป็นเท็จทั้งหมดนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างประพจน์ครับ วาฬและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหม เป็นไหมนักเรียนครับเป็นนะ คือ T และก็ใส่เครื่องหมายไป แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมเป็นครับ ก็จะได้ T และ T ฮะ T และ T ได้เลยครับนี่ได้ T นะครับ โอเคนะครับได้ T เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้แล้วกัน T และ T เท่ากับ T ฝรั่งเศสและอิตาลีเป็นประเทศในอาเซียนจริงไหมครับไม่จริงนะนี่ฝรั่งเศสไม่ใช่ฮะ อิตาลีก็ไม่ใช่ครับ F ก็จะได้ F และ F F และ F ก็คือเท็จและเท็จกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นเท็จครับ นี่ ประเทศไทยมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวงและมีทั้งหมด72จังหวัด กรุงเทพเป็นเมืองหลวงแน่นอนครับถูกต้อง ประเทศไทยมีทั้งหมด72จังหวัดไหมไม่ฮะมันเชื่อมด้วย และ F T และ F ไปดูครับในตาราง T และ F T และ F ก็ได้ F ครับ เห็นไหมมี F โผล่มา1ตัวก็จะกลายเป็น F หมดเลย นี่นะครับ อ่ะ ดูตัวอย่างนี้ครับ2บวก3เท่ากับ7จริงหรือเท็จครับเท็จ และ7เป็นเลขคี่7เป็นเลขคี่จริงไหม จริงครับ แต่มี F โผล่มา1ตัวยังไงก็ได้ค่าความจริงเป็น F แน่นอน นะฮะ พายเป็นอัตตกยะจริง และรูท3เป็นอัตตกยะจริงครับ ดังนั้นค่าความจริงจริงและจริง ก็ได้จริงครับ โอเคนะนี่คือ การเชื่อมด้วยและครับถ้าเชื่อมด้วยและจะมีจริงเพียงหนึ่งกรณีคือ T และ T นอกนั้นเป็น F หมดฮะ ผ่านนะครับ ไปดูการเชื่อมประพจน์ในแบบที่ 2 เชื่อมด้วยคำว่าหรือเครื่องหมายตัว V ชี้ลงนะครับ ชี้ลง หรือข้อสังเกตนะถ้าเชื่อมด้วยหรือนี่จะมีเท็จกรณีเดียวก็คือ F และ F ก็จะได้ F นะ F และ F ได้ F ไปดูตัวอย่างครับ วาฬหรือแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วาฬหรือแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็อันนี้ก็วาฬนี่เป็นจริงเนาะแมวก็เป็นจริง เชื่อมด้วยหรือครับ ค่าความจริงก็กลายเป็นจริง ฝรั่งเศสเหมือนเดิมเลยอันนี้ฝรั่งเศสเป็นประเทศในอาเซียนก็ไม่ อิตาลีเป็นประเทศในอาเซียนก็ไม่ครับ ก็เลยได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะประเทศไทยมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวงครับ จริงครับ หรือมี 72 จังหวัด 72 จังหวัดก็เป็นเท็จครับ T หรือ F T หรือ F หรือมี 72 จังหวัดจริงๆมันเชื่อมด้วยคำว่าหรือยังไงมันก็กลายเป็นจริงอยู่แล้วฮะได้ T ครับ2บวก3เท่ากับ 7 อันนี้ได้ F เนาะหรือ 7 เป็นเลขคี่ T มี T โผล่มา 1 ตัว ค่าความจริงก็ต้องได้ T ครับพายเป็นอตรรกยะจริง หรือรูท3เป็นอตรรกยะจริงครับ เจอจริงโผล่มา 1 ตัวยังไงก็ได้จริงครับ ถ้าเชื่อมด้วยหรือเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการดูครับว่าถ้าเชื่อมด้วยหรือเนี่ยนะ keyword ก็คือว่าจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวในกรณีที่เป็น F หรือ F ผ่านนะครับ ไปดูการเชื่อมประพจน์ในแบบที่ 3 ที่เชื่อมด้วยถ้าแล้วฮะถ้าแล้ว keyword สำคัญเขาบอกว่า จะมีเท็จอยู่แค่1กรณีในกรณีที่ T อยู่ข้างหน้า F อยู่ข้างหลัง T แล้ว F ได้ F ครับ T แล้ว F ได้ F นอกนั้นเป็นจริงหมดนะฮะอ่ะไปดูเลย ถ้านกบินได้ แล้วแมวบินได้นักเรียนครับนกบินได้ไหมบินได้นักเรียนครับแมวบินได้ไหมแมวบินไม่ได้ครับ ถ้านกบินได้เป็นจริงครับ แมวบินไม่ได้แมวมันบินได้ไหมแมวมันบินไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นเท็จจริงแล้วจริงแล้วเท็จเนี่ยจริงแล้วเท็จจากจริงกลายมาเป็นเท็จเนี่ยยังไงก็ได้เท็จครับ ฝรั่งเศสเป็นประเทศในอาเซียน แล้วอิตาลีเป็นประเทศในอาเซียนอ่ะเหมือนเดิมเลยโจทย์เพียงแต่เราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ฝรั่งเศสครับประเทศในอาเซียน F แล้วอิตาลีอาเซียน F F แล้ว F F แล้ว F ข้างหน้าเป็น F มาข้างหลังได้ F อีก ก็เลยทำให้ค่าความจริงมันกลายเป็นจริง ก็ถูกครับ ข้างหน้าเป็น F มาข้างหลังเป็น F ก็ถูก ก็คือจริงฮะ งงไหม ถ้าประเทศไทยมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวงแล้วมีทั้งหมด 72 จังหวัด กรุงเทพเป็นเมืองหลวง แล้วมี 72 จังหวัดนะครับ ก็ T แล้ว F เนาะ ตรงนี้จึงได้เท็จครับ ข้างหน้าเป็นจริงมาข้างหลังกลายเป็น F ได้ไง ก็เลยได้ F 2บวก3เป็นจำนวนคี่2บวก3เป็นจำนวนคี่ T แล้ว 5 เป็นจำนวนคี่ T T แล้ว T ตรงนี้ก็จะได้ T ครับ จริง ข้างหน้าจริง ข้างหลังจริง ตอบค่าความจริงเป็นจริงฮะ พายเป็นอตรรกยะ T ครับ แล้วรูท3เป็นอตรรกยะก็เป็น T ยังไงก็ได้จริง โอเคนะครับ นี่คือการเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วครับ มี keyword สำคัญแค่1อย่าง ก็คือว่าถ้าจริงอยู่ข้างหน้า เท็จอยู่ข้างหลัง ค่าความจริงจะกลายเป็นเท็จครับ T แล้ว F ได้ F สุดท้ายครับไปดูการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อมี keyword สำคัญก็คือว่าถ้าเครื่องหมาย 2 อันเหมือนกันเนี่ยถ้าเป็นจริงเหมือนกัน ถ้าเป็น F เหมือนกัน ค่าความจริงจะเป็นจริง แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันนะครับ TF FT เนี่ยค่าความจริงจะเป็น F มาดูตัวอย่าง นกบินได้ก็ต่อเมื่อแมวบินได้นกมันบินได้อยู่แล้ว แมวเนี่ยมันบินไม่ได้ จะเห็นว่าข้างหน้าจริง ข้างหลังเท็จครับ ก็เลยกลายเป็นเท็จตามตารางนะครับ อันที่2ฝรั่งเศสครับ อันนี้คือ F ก็ต่อเมื่อ F เนาะ ก็เลยกลายเป็น F ก็เลยกลายเป็นจริงจริงโอเคนะครับ ดูตารางเห็นไหม F ก็ต่อเมื่อ F ได้ T ครับ ประเทศไทยมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวง กรุงเทพเป็นเมืองหลวง จริงก็ต่อเมื่อใส่เครื่องหมายไปครับ มีทั้งหมด 72 จังหวัดเป็นเท็จ เครื่องหมายต่างครับ ก็ได้ค่าความจริงเป็นเท็จครับ2บวก3เป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่เป็นจริง ก็ต่อเมื่อ 5 อันนี้เป็นจริงก็ต้องได้จริง โอเคเนาะ สุดท้ายครับ ก็เหมือนเดิมเลย t ก็ต่อเมื่อ t ก็ได้ t โอเค นะครับ นี่คือการเชื่อมประพจน์ทั้ง 4 แบบ โดยทั้ง 4 แบบนี้เขาก็ได้สรุปมาเป็นตารางแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าตารางค่าความจริง ซึ่งนักเรียนจะต้องจำให้ได้ โดยใช้ keyword สำคัญที่ครูบอกไปเมื่อกี้ครับ ถ้าเชื่อมด้วยและ ถ้าเชื่อมด้วยและ จะมีจริงอยู่กรณีเดียวครับ T และ T ถ้าเชื่อมด้วยหรือจะมีเท็จอยู่กรณีเดียวครับ F หรือ F ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะมี F อยู่กรณีเดียวครับ ก็คือ T แล้ว F และถ้าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงอยู่ 2 กรณี และเป็นเท็จ 2 กรณี เป็นจริงในกรณีที่เครื่องหมายเหมือน T T F F เนี่ยจะเป็นเท็จในกรณีที่เครื่องหมายต่างโอเคนะครับ จำตารางนี้จำเพราะนักเรียนจะต้องเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาทั้งเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องจำให้ได้จำให้ขึ้นใจแล้วก็เวลาเราแก้เราจะได้ไม่ต้องมาเปิดดูตาราง โอเคเนาะนะครับนี่คือ ตารางค่าความจริงแล้วก็ สัญลักษณ์ในการเชื่อมประพจน์ทั้ง 4 แบบที่นักเรียน ได้เรียนไปในวันนี้นะครับเดี๋ยวคาบถัดไป เราก็จะเอาความรู้ในตารางค่าความจริงที่เราเรียนไปวันนี้ ไปแก้ปัญหา นะครับไปแก้ปัญหาเดี๋ยวจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรเจอกันในคาบถัดไปครับสำหรับคาบนี้